สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมพี่ภูมินะครับ
พี่การ์ตูนค่ะ
ครับ วันนี้ รายการ FECamp เฉพาะกิจของเราจะมาทำอะไรกันครับพี่การ์ตูน
ก็จะมาสัมภาษณ์น้องๆที่วันนี้มาสัมภาษณ์เข้าวิศวะ Chula นะคะ
ครับก็เพื่อเป็นแนวทางสืบต่อไปให้น้องรุ่นต่อๆไปนะครับ ว่าพี่ๆที่สอบติดกันปีนี้เขา ทำยังไงเขาอ่านหนังสือเขาเตรียมตัวกันยังไงเขาประสบปัญหาอะไรมาบ้างใช่ไหมครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการถามกันนะคะ ว่าเราจะถามอะไรพี่ๆพวกนี้บ้างค่ะ
ครับผมไปเลยครับ
ค่ะ ข้อแรกนะคะ เราจะไปดูกันว่าทำไมพี่ๆถึงอยากเข้าวิศวะค่ะ
อยากเข้าวิศวะเพราะว่าอาชีพวิศวะเป็นอาชีพที่ใฝ่ฝันของผมครับ
คือพอดีผมชอบเครื่องเรื่องเครื่องกล เรื่องเครื่องกลอะนะครับ ก็ เลยอยากเข้าแล้วก็ประกอบด้วยที่ว่าบ้านมีโรงงานพอดีครับ ก็อยากจะสืบทอดกิจการก็เลยอยากเข้าวิศวะ
ผมอะไม่อยากจะดูแลสิ่งของที่คนอื่นเขาทำพังนะครับ อยากจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้โลกเสมอ
ข้อสองนะครับ เราจะไปดูกันว่าน้องๆมีวิธีการในการเตรียมตัวการอ่านหนังสือสอบหรือว่าแบ่งเวลากันยังไงนะครับ
ก็ ตอนที่รู้ว่าอยากเข้าวิศวะอะค่ะ ก็คือประมาณตอน ปิดเทอมม หก แล้วก็เริ่มเตรียมตัวอ่านหนังสือตอนที่เปิดเทอมม หก เทอมหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ แบบเรียนพิเศษแล้วก็ศึกษาว่าแบบมันจะมีวิธีทางไหนที่แบบเข้ามาเรียนในมหาลัยอะค่ะ แล้วก็เน้นในจุดๆนั้น แล้วก็ เวลาส่วนการแบ่งเวลานี่ก็คือเราก็ควรจะแบบ แบบดูตัวเองว่าเราทำกิจกรรมมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยแบ่งเวลาให้ให้เป็น
ก่อนอื่นนะครับ ผมเตรียมตัวตั้งแต่ม ห้า เทอมสองตอนปิดเทอมอะ ผมก็เรียนพิเศษตอนเช้าครับ เช่นวิชาฟิสิกส์กับเลขครับ แต่ต้องอย่าลืมแบ่งเวลาให้อ่านหนังสือเองด้วยครับ เพราะการทบทวนจะทำให้เราจำได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วงก่อนสอบสักสองสามเดือน ผมก็ทำข้อสอบสัก เวลาหนึ่งถึงสองชุดนะครับ ตามที่ใครทำได้นะครับ
ผมเริ่มเตรียมตัวจริงๆก็ประมาณช่วงปิดเทอมซัมเมอร์ขึ้นม หกอะครับ ก็มีไปเรียนพิเศษตามสถาบันกวดวิชา แล้วก็พอช่วงเปิดเทอมก็มีกิจกรรมโรงเรียนทำให้ต้องแบ่งเวลามาอ่านหนังสือ แบบพอสมควรเลยครับ ก็ช่วงเปิดเทอมผมไม่ได้มีเรียนพิเศษก็เลยอ่านเองมากกว่าครับแล้วก็ทำแบบฝึกหัดทำข้อสอบเก่าอะไรอย่างงี้ครับก็หัดจับเวลาทำ ช่วงใกล้ๆสอบก็ ลองฝนข้อสอบ ตามกระดาษคำตอบจริงเลยครับ
ครับก็สำหรับเตรียมตัวนะครับถ้าน้องๆจะเข้าวิศวะ Chula ก็พี่ว่าสมควรเตรียมตัวตั้งแต่ปิดเทอมใหญ่เนี่ยครับก็ ค่อยๆอ่านไปพื้นๆก่อนครับแล้วก็พอเปิดเทอมแล้วก็เริ่มจริงจังก็มาดูว่าต้องใช้อะไรมากอัตราส่วนก็อย่างวิศวะ Chula ก็ใช้ แพท สามหนักมากก็คือควรเริ่มที่ แพท สามก่อนแล้วพอเราได้ช่วงสักพักหนึ่งเราก็ค่อยไปอ่าน แกด อ่านอังกฤษ อ่าน แพท หนึ่งอ่านเลขอะครับแล้วก็พอหนึ่งเดือนก่อนสอบนี่พี่แนะนำว่า เอ่อ Facebook อะไรพวกเนี้ยน้องก็ลดลดบ้างก็ได้หรือไม่ก็ปิดไปเลยก็ได้นะแล้วค่อยเปิดใหม่เวลาเราสอบเสร็จแล้วเงี้ยอะฮะก็หนึ่งเดือนสุดท้ายทำโจทย์เก่าให้มากที่สุดครับ แค่นั้นแหละครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับ
ข้อสามนะคะก็คือพี่ๆเนี่ยเขากังวลเรื่องการสอบกันขนาดไหน
ช่วงก่อนสอบก็มีตื่นเต้นนิดหน่อยครับ สุดท้ายก็ต้องกินยาภูมิแพ้ที่ทำให้นอนหลับช่วยครับ เพราะว่าก่อนสอบเนี่ยเรารู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็เครียดครับ
กังวลมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นการสอบครั้งแรกในชีวิต ถ้าเกิดว่าพลาดไปก็คือต้องรออีกหนึ่งปีเต็ม
นิดหน่อย เพราะว่ามันตรงกับตรงน้ำท่วมก็เลยนิดหน่อย
กังวลมากค่ะ แบบเป็นคนคิดมากด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็แบบไม่ค่อยเก่งอะไรเท่าไรแบบรู้ตัวว่าว่าไม่ค่อยเก่งมากอะค่ะ ก็แบบ กังวลแล้วก็แบบพยายามฝึกตัวเองให้มากที่สุดทำโจทย์ให้มากที่สุดอะค่ะ แล้วก็แบบให้กำลังใจตัวเองเสมอๆอะค่ะแบบว่าแบบพูดกับตัวเองว่าต้องทำให้ได้อะค่ะ
ครับข้อสี่นะครับเราจะไปดูกันว่าน้องๆประสบปัญหาในการเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบยังไงบ้างและอะไรคือสิ่งท้าทายครับ
ก็คือของผมก็คือการแบ่งเวลาครับ ผมบางทีอาจจะเล่นกีฬามากเกิน แล้วก็เล่นเกมมากเกินครับ ก็คือแก้ก็ผมก็แก้ในการเขียนตารางจัดเวลาของตัวเองนะครับ
แบบเราว่าปัญหาส่วนใหญ่ก็คือมาจากตัวเรามากกว่าเหมือนแบบเราต้องท้าทายกับตัวเราเองอย่างเงี้ยเหมือนแบบเราอาจจะ อยากทำนู่นทำนี่แบบว่ามีสิ่งยั่วยุอะไรเรามากมายอย่างงี้อย่างเช่นเฟซบุ๊กหรือว่าไปเที่ยวชวนเพื่อนเพื่อนชวนไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ควรจะแบบหักห้ามใจตัวเองเหมือนแบบมันมีโอกาสแค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ยเราก็ควรจะพยายามให้มากที่สุด
สำหรับปัญหาก็น่าน่าจะเป็นเรื่องของอย่างที่แตงโมพูดว่ามันขึ้นอยู่กับตัวเราด้วย แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของแบบงานที่เยอะแล้วก็กิจกรรมที่เยอะค่อนข้างเยอะสำหรับม หก ค่ะ ก็คือทำให้เวลาอ่านหนังสือน้อยลงไป
ส่วนใหญ่เลยก็พวกติดเกมติดเฟซบุ๊กครับแล้วก็ต้องเอาชนะใจตัวเองครับคิดว่าการสอบครั้งนี้มันสำคัญต่อชีวิตน้องมาก
ก็คือความขี้เกียจครับ คือผมก็แบบวางแผนไว้นะว่าจะอ่านเวลานี้เวลานี้แต่ว่ามันก็ทำไม่ได้สักทีเปิดคอมเล่นบ้างเล่นเกมอะไรบ้างครับก็คือวิธีแก้ผมก็ค่อนข้างแบบต้องเพิ่มความรับผิดชอบให้ตัวเองเป้าหมายแบบอยากได้วิศวะ Chula เราต้องทำอย่างงี้นะความรับผิดชอบคือต้องทำทำให้ได้ครับตามที่ตัวเองวางแผนครับสิ่งที่ท้าทายอะครับสิ่งที่ท้าทายของผมก็คือ แบบไปให้ถึงเป้าหมายสูงสุดอะครับที่ตั้งวางไว้ก็คือวิศวะ Chula อยากทำให้ถึงว่าต้องทำยังไงผมก็ เนี่ยเนี่ยครับผม
ค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ก็จะไปฟังพี่ๆให้กำลังใจน้องม สี่ ม ห้า กันค่ะ
ครับผม
ก็อยากจะให้น้องๆขยันเรียน แล้วก็ตั้งใจทำตามที่ฝันไว้นะครับ และสุดท้ายก็เจอกันในเส้นทางของวิศวะครับ
ครับก็ผมก็อยากฝากให้น้องๆตั้งใจอ่านหนังสือครับเพื่อที่จะได้ไปสู่ฝันของตัวเองได้ครับ
ค่ะก็อยากให้น้องๆม สี่ ม ห้าค่ะตั้งใจเพราะว่าเวเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลย รู้ตัวอีกทีก็จะเอ็นทรานซ์แล้วก็อยากให้น้องๆตั้งใจค่ะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ก็อยากบอกว่าเข้ามาที่เนี่ยก็เหมือนไม่ก็ไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดนะคะก็คือเหมือนแบบถ้าเราพยายามตั้งใจจริงๆเนี่ยก็เชื่อว่าทุกคนทำได้
อ่านไปเถอะค่ะเพื่ออนาคต
ก็ไม่มีอะครับตั้งใจตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็ในข้อสอบก็ในข้อสอบก็อ่านดีๆครับ
ครับก็ อยากให้น้องทุกคนตั้งใจครับเพราะว่ามันเป็นความฝันของพวกเรา ก็มีโอกาสแค่ครั้งเดียวก็ขอให้ทำเต็มที่แล้วก็ ขอให้โชคดีครับ
ก็ในห้องสอบก็รอบคอบเช็คให้ละเอียดว่า วงถูกไหมอะไรประมาณนี้
พี่รู้นะฮะว่าน้องที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่อะ ยังไงก็อยากเข้าวิทย์วะ ก็ขอยังยังไงก็ขอให้น้องอะทำเต็มที่เพื่อวิทย์วะจุฬาหรือวิทย์วะไหนๆก็ตามนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็ see you in ซี ยู นะครับ
ครับผมก็ไม่ได้มากครับ อ่านหนังสือเยอะ แล้วก็เล่นให้น้อยหน่อยปิดเทอมใหญ่พอสอบติดแล้วยังมีเวลาเยอะครับสู้ๆครับเจอกันลานเกียร์ครับ
ค่ะก็น้องผู้หญิงคนไหนอยากเข้าวิศวะจุฬานะ ก็สู้ๆค่ะ ฝึกตัวเองให้มาก ทำโจทย์บ่อยๆนะเป็นกำลังใจให้ค่ะเจอกันที่ลานเบียร์นะ
ครับผมก็ สู้ๆน้องมันคุ้มมากที่ติดมา
Wherever we touch back down.